สวัสดีครับคุณครูชาวดิต ผมชื่อนายชัยอนันต์ แย้มต่วน ชั้น ม.ห้าทับแปด เลขที่ แปด วันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ผมได้ค้นคว้าในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดของศาสนา ผมได้ยกตัวอย่างมาสี่หัวข้อด้วยกัน มี หนึ่ง ความเชื่อ สอง ความตายของมนุษย์ สาม ความกลัว สี่ ความไม่รู้ หนึ่ง เกิดจากความเชื่อและต้องการผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ มนุษย์มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถบันดาลและให้ความช่วยเหลือในเศรษฐกิจได้ สอง ความตายของมนุษย์ มีบุคคลในครอบครัวเสียชีวิต เชื่อว่า เชื่อ เชื่อว่าจะต้องประกอบพิธีการทางศาสนาเพื่อให้ผู้ตายไปอย่างสงบ สาม ความกลัว ความกลัวเนื่องจากความไม่รู้ เหตุผล เมื่อบุคคลได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติขึ้น เช่น พายุ ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง แผ่นดินไหว มีดาวหางปรากฏขึ้น ก็เกิดความกลัวจึงขวนขวายหาที่พึ่งโดยคิดว่าปรากฏการณ์เหล่านั้นมีเทพเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้น จึงได้อ้อนวอนบันดาลศาลกล่าวขอให้เทพเจ้านั้นโปรดระงับสิ่งเหล่านั้นเสีย สี่ ความไม่รู้ ความไม่รู้เป็นเหตุและผลตามหลักวิชาการ เมื่อเห็นสิ่งต่างๆในธรรมชาติ เช่น เมื่อเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคาขึ้น เพราะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ประชาชนที่ไม่รู้เหตุผลจึงเรียกว่าราหูอมจันทร์ จึงได้ยิงปืนบ้างจุดประทัดบ้าง เคาะไม้ เพราะให้ราหูตกใจแล้วก็หนีไป ต่อมาบางคนคิดว่าเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ เขาจะยกมือไหว้โดยเชื่อว่าต้นไม้นั้นเป็นสิ่งสถิตของพระเจ้า ผู้ที่เดินทางผ่านภูเขาใหญ่ หรือภูเขาที่มีหน้าผารูปแปลกๆ ชาวบ้าน จึงให้ชื่อภูเขานั้น ตามที่ตนนึกว่าเหมือนอะไร และแล้วก็แสดงว่าแสดงความเคารพภูเขานั้น โดยถือว่ามีเทพเจ้าสถิตอยู่ ความไม่รู้เป็นเหตุทางวิทยาศาสตร์ เมื่อคนเราเห็นรุ้งกินน้ำก็คิดว่า เกิดจากอำนาจสิ่งสถิต สิ่งศักดิ์อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เกิดขึ้น จึง ทำนายไปตาม ความเข้าใจของตนว่ารุ้งกินน้ำทางทิศนี้ฝนจะตกชุก รุ้งกินน้ำทางทิศนั้นฝนจะแล้ง เป็นต้น จากความไม่รู้ผลดังกล่าว ทำให้คนยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ ระลึกซึ่งเป็นเหตุให้เกิดศาสนา ประเภทนิยมขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ